สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาอยู่อำเภอธานีจังหวัดเลยหันแหนวพี่น้องครับมื้อนี้ที่ไปไหว้พระธาตุสัจจะนะครับ ซึ่งมาขอพรพอดีเป็นช่วงสงกรานต์และก็สิไปละแวกนี่แหละครับพี่น้องครับมีหลายร้านหลายหม่องหลายบอนนะครับร้านตำบักหุ่งร้านค้าต่างๆสิครับน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตเฮาพร้อมลุยการันตีด้วยพวกผมมาเองแม่พี่น้องครับให้ตัวแทนสบายอกสบายใจมื้อนี้วิวดีๆงามๆครับพี่น้องโอ้ยหันใจกันแซ่บแซ่บบ่ได้มาผู้เดียวครับมาครับเจ้าของจังหวัดเลย <laughs> บ่แม่นผู้ว่าเด้ครับเพิ่นเกิดอยู่จังหวัดเลยสิเป็นไผนั่นเพื่อนรับฟังข้าหน่อย <laughs> โอ้ย
สวัสดีครับ เป็นไงอ้าย
เอิ้นคือหมอลำเนาะ ลูกสิออกมาหากัน
ครับคือมาไกลแท้มื้อนี้
ฮะ
คือมาไกลแท้
บ้านผู้ใดมาอยู่ไกลแท้
โอ้ยลัดภูลัดผามาครับ
แค่คุ้มเนี่ย
คุ้ม
มาฮอดแล้วคุ้มจังใดเพราะว่าธรรมศาสตร์หันใจกระแซบนะครับแต่ว่าโรคภัยนี่ต้องระวังคือเก่า
ครับ ครับ
<laughs>
ครับผมกะเฮากะสิมาจัดน้ำปลาร้าสัญจรนะครับแล้วก็มื้ออื่นวันที่16เนี่ยเฮาสิไปพ้อลูกค้าอยู่ตลาดท่านสจ
ครับ โอ้ โอ
นะครับแล้วก็เฮาสิไปจัดบูธส้มตำแล้วก็มีโอ้หลายอย่างครับ
้ ตลาดนัดคลองถมมันบ่คลองถม15ค่ำ
แม่นครับแม่นครับ
งานบ้านเมียง
บ้านเมียงบ้านเมียง
กันจำว่าผิดเนี่ย
แม่นครับแม่น
เอาปลาร้ามาจากลัง
ห่วยเอามาหลายลังอยู่
ที่
แม่นครับแม่นเฮ้ยบ่ได้ขนกลับดอกรับประกัน
พี่น้องอ้ายว่าสิขอแบ่งซื้อจากเครื่องขวดในเด้อว่าซั่น
โอ้ย
แต่งได้เฮาบ่เนี่ย
ไปเฮาไปหาลูกค้าก่อน ไปหาลูกค้าไปกินข้าวแล้วก็ปานนี้จังไปไหว้พระอาจารย์อยู่พระธาตุสัจจะครับผม
ครับ ไปหาลูกค้าพอคนข้างทางกับไปฝากพอเขาเจ้าของกับปลอมก็ไปฝาก
ครับผมครับ แม่นครับ
อีหลีครับพวกผมนี่ครับลุยทุกพื้นที่
แม่นครับ ลุยทุกพื้นที่
นะครับเพื่อบ้านเกิดเบยปานักการเมืองแต่บัดนี้เมียไปล่ะไปพี่น้องครับพาพี่น้องไป
แม่น ไปโอเคครับ ไปครับครับ
ขอพรพระธาตุสัจจะน้ำครับผม
ไป
เอาละครับพี่น้องครับ ร้านแรกในภารกิจปลาร้าสัญจรมื้อนี้นะครับปลาร้าแซ่บปิ่นโตบอกง่ายๆพี่น้องครับตื่นเต้นคือกันนะครับพ่อค้ามือใหม่แต่ว่ามาด้วยใจครับกับความแซ่บความนัวมื้อนี้ผมบ่ได้มาผู้เดียวครับนอกจากน้องพิเศษแล้วก็มีอ้ายฮักครับนี่พี่ชายนี่ครับอาจารย์สุริยา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับโอ้
พอดีล่ะขันมาจังทีแล้วเนาะ มาจังทีแล้วนี่นะครับเป็นร้าน51ช็อป
51ครับ
ช็อปอยู่บ้านอาฮี
ครับ
ตำบลอาฮีอำเภอธานีจังหวัดเลยครับซึ่งเป็นร้านของพรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับ ครับพวกเพื่อนฝูง
ของผบ.ทบ.คือผู้บังคับที่บ้านน่ะนะ เนี่ยของเมียนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
ก็ว่าให้เกียรติเขาเนี่ยเนาะ
สะพอโทษเอื้อนกันเมื่อคืนเว้ยกระลอกกระเรีย
ครับวันนี้ก็เลย
มื้อนี้เป็นร้านแรก
ครับ
แต่ว่าเขาก็หาซีมาซีเพื่อใจ
เพื่อใจไว้
การที่เอาสินค้ามาเสนอมันบ่เป็นเรื่องง่ายเลยพี่น้อง
แมนขายของนี่มันบ่เป็นเรื่องธรรมดา
ขนาดตาบ่ดีบ่กล้ามาเลย
เอ้ย
โอ้ยบ่เกี่ยวกัน
ขอบคุณที่ย่อง ไปเข้าไปด้วย
ไป ยกกระบายตัว
แมนไอ้สิพาด้วย
สิพาน้องไปเสนอสินค้าแนวใดเป็นใดก็นี
นี่เด้นี่เด้
่
นี่เลยของแท้
ไปพี่น้องเฮา
บ่เนี่ยนี่เขาถือเขาไปเลย
มา
เอาถือเขาไปเอาตามมากล้องตามมา
ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนสิไปตั้งที่เนาะ
โอ้ร้านเพิ่นใหญ่เนาะ
โอ้ร้านใหญ่เลยพี่น้องร้านใหญ่
ร้านเพิ่นใหญ่หายยังวะมาเด้อมาเด้อ
ได้เด้บ่ได้เด้
โอ้ต้องมีมาตรการด้วย
โอ้ยบ่ได้เด้ไอ้
ต้องมีมาตรการ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
51ครับ
โอ้
ผู้ใดล่ะเนี่ย
ปอยไฟครับ
โอ้สวัสดีครับผม
อัน
เจอปอยฝ้าย
อาจารย์สุริยะเพิ่นแนะนำมาครับ
อ๋ออาจารย์สุริยา
ก็เลยว่าน้องก็เลยว่าเป็นพ่อค้ามือใหม่
ครับ
บ่มีงานร้องเพลง ก็เลยจักสิเฮ็ดหยังนักร้องกะเฒ่าไปนาน้องเลยหันเหมาทำน้ำปลาร้ายี่ในยี่ห้อแซ่บปิ่นโตก็เลยมาฝากพี่ฝากไข่ไว้ครับพี่อูดนะครับชื่อเต็มพี่อูดเอ้า ว่า ของบ่เพิ่งอูดหนูอูดโอ้พี่อูด อูดเนี่ย นะครับน้องเลยขอฝากพิจารณาเนี่ยครับ
ปลาร้า แซ่บปิ่นโตเนาะ
ครับผมแซ่บปิ่นโตครับ
ปลาร้าแซ่บปิ่นโตขนาด350 มล.
ครับ
คันบ่ตั้งกับล่องแกเบิ่งกันเลยเด้อล่องแกเบิ่งขี้เบิ่งน้ำแกครับบ้านเขาเอิ้นว่าแกเนาะ
แกเออ ต้องทดสอบต้องทดสอบ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้
ได้
โห
ดูแล้วก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
พี่น้องครับพี่อูดแล้วว่าไม่ชิมก็ได้ดูแต่สีก็ใช้ได้แล้วท่าน
แพ็คหนึ่งมีกี่ขวดครับ
แพ็คหนึ่งลัง 24 ขวดครับ
เอาสัก10 ลังเนาะลอง
ฮะ เดี๋ยว
ยังก็
โอ้โห
10 แพ็คใจ
โอ้ย
10
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมาข่าไหมโอ้ยแม่นใช่ป่ะ
ครับครับครับ
พี่น้องครับพี่อูดเพิ่นสนับสนุน10 ลัง ถ้าพี่น้องอยากลองซิมน้ำปลาร้าปล่อยไฟมาลัยพรอยู่ละแวกอำเภอธารีบ้านนาฮีเห็นบ่
เป็นเจ้าแรกของอาฮี
51ท็อปงานพี่น้องอย่าลืมมาสนับสนุนพี่อูดเด้อครับเด้อสนับสนุนปล่อยไฟมาลัยพรรับรองว่าแซ่บแซ่บขนาดบ่ทันได้เปิดฝาเอาไปตั้งคางโคกซื้อนี่แซ่บโอ้ โอ้ต้องปรุงแล้ววันหรอ อ๋อ พี่ใส่นะ
นั่งเฝ้าดีแล้วนี่
ฮะ
ลังเต็ม
โอ้ครับครับ
ปลาปิ่นโต
10 ลังครับผมมื้อนี้นะครับท้ายสุดท้ายนะครับต้องขอบคุณพี่อูดอีกครั้งหนึ่ง
ครับได้เลย
นะครับโอ้ยลูกเป็นเห็นบ่ครับพี่น้องครับลูกค้าหลายหลายท่านนายกอบตเป็นว่า บริการประชาชนครับอบอุ่นดีครับบ้านเฮาบ้านอาฮีน้อยเนาะมื้อนี้ต้องขอบคุณพี่อูดหลายๆซึ่งประเดิมให้น้องร้านแรกเป็นล็อตแรกเลย10 ลังบ่หน่อยเลยพี่น้อง10 ลังลังละ24 ขวดนะครับถือว่าโอ้ร้านใหญ่มาตรฐานแล้วก็ใจปั๊มนะครับ ให้โอกาสน้องปอยไฟอยู่ในเขาเอิ้นว่าแวดวงพ่อค้าใหม่นะครับหลังจาก ผม ไปแวะไหว้หลวงพ่อแล้วพอจะลงมาครับศูนย์บริการประชาชนณที่วังใดยะเอื้อย
อบต.ทะลี
อบต.ทาลีเพิ่นละว่าโอ้ยอยากลองซิมปลาร้าเด้ว่าซั่นอุดหนุนน้องอีกครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับศูนย์บริการแจกเครื่องน้ำกินครับมานี่ก็เลยจะเอาปลาร้าไปซิมโอ้ยฝากไปน้ำแน่ครับกินกับอันบักม่วงกะแซ่บอ้อมกะแซ่บตับบักฮุ้งกะคักจะเป็นใจดีใจงามนะครับบริการประชาชน เอาละครับบัดนี้เฮาก็สิไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับพ่อมองได้กะแวะน้ำวัดน้ำว่ากะแวะเดี๋ยวแต่โรงพยาบาลบัดนี้พยาบาล แวะไปคุณหมอเบิดแล้วเอาทุกอาชีพทุกสาขาขอบคุณนะครับเด้อโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยตอนนี้เฮาอยู่ข้างๆตลาดสดเทศบาลตำบลท่าลีนะครับผมเป็นร้านโอ้โหร้านบักใหญ่บักงามเลยครับพี่น้องครับเป็นร้านของไผนั่น
ครับ
อาจารย์สุริยาแนะนำ
ครับ นี่ครับเจ้าของร้านตัวจริงครับ
ได้แล้ว ฟา
เอาฝ่ายเป็นผู้แนะนำ
ดว่าเป็นผู้ใดบ่เห็นกันโดนพ่อตะกี้ยามใด
กินตลาดเป็ด
อันบ่ได้กินดอก <laughs> เมาก่อนก็จะความฝันนี่แหม่พี่น้องสมัยตะกี้หลายปีนะครับมาย่ำใดก็มาหาพ่อโสเฮานี่แหละนะครับผมสวัสดีพ่อ
ครับสบายดี
ครับผมคิดมีร้านค้าบักใหญ่บักงามแท้
นะของลูกชายลูกไผ่
โอ้ลูกชายลูกไผ่
ครับ ครับ
แบ่งลุงเรื่องครับพี่น้องครับ
แบง
ครับ
เอาบ่านี่ปลาร้าจังไดเจรจากับน้องแล้วบ่ น้องแบงค์
เจร จากันท่านได้เจรจาบ้างเนาะ
บ่แล้ว
บ่ท่านได้เจรจากล้องตามมาครับนี่ก็สินค้าเฮานำเสนอ
ครับ
น้องแบงก์ก็เฮาสิขออนุเคราะห์จากร้านเนี่ยเปิดตัวสินค้าเฮาตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางลุงโสครับทางน้องแบงก์เป็นอย่างดี
ครับ ครับ เอารบกวนน้องแบงค์ประชาสัมพันธ์ให้อ้ายรู้ล่ะเอา
ร้าน ครับผมร้านแบงค์รุ่งเรืองนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการไปรษณีย์ท่าลี่ครับสี่แยกเซเว่นนะครับสี่แยกท่าลี่เลยครับครับ
ตรงไหน มีของหลากหลายทุกแนว
ครับผม ทั้งปลีกทั้งส่งครับขายหมด
นี
ทั้งปีทั้งส่
ครับผม
่
ง
ถ้าอยากได้น้ำปลาร้าปอยฝ้าย
ครับเชิญได้ที่ร้านนะครับผมครับมีราคาทั้งปลีกทั้งส่งเลยครับผม
ได้ไป โอ้ยเสียมาแล้วเห็นบ่เรา
ครับของแสบมาแล้วแสบนัวแสบนัว
นั่นว่าคักว่าเนี่ยตัวขอบคุณหลายๆครับ จ้าอีกร้านหนึ่งนะครับสอทวีศัพท์เนยเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
โดยคุณพี่สว่างเนาะมื้อนี้ก็ เอิ้นว่ารับไว้หนึ่งลังถ้าพี่น้องอยู่ละแวกนี้ก็มาอุดหนุนอยากมาซิมก็มาหาร้านพี่สว่างได้อยู่บ้านอีหยังตำบลหยังก็เอา
บ้านน้ำแคมค่ะอำเภอท่าลี่
น้ำแคมตำบลน้ำแคม
ตำบลน้ำแคมส่วนมากคนจะรู้จักในนามเจ๊สว่างเนาะ คนจะรู้จักร้านสอทวีทรัพย์บ้านเฮาก็รู้จักหมด
โอ้ครับครับครับฝากกันเจ้ในเด้อ
<laughs> ค่ะ
จ้าน้ำปลาแดกแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็โหหลายหม่องเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ กำลังแดดฮ้อนอย่างคักเลยทีมงานเฮาก็บ่ท้อครับผมจนได้มาหาอ้ายชายเฮาซึ่งได้ยินแว่วๆแม่นบ่เคยพ้อกันกับผมปอยฝ้าย มาลัยพรผมเคยพ้อหลายๆคนครับพี่น้องแต่ว่าพ้อยามใดคือจังฝันเนี่ย <laughs> ต้องให้อ้ายเราแนะนำตัวครับผม
ครับผ
<coughs>
มดาบตำรวจประวิตรคำมูลครับสังกัดอยู่สภ.ทาลีนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนฝูงกับผอสุริยาครับคนบ้านเดียวกัน
ครับ
ครับผมพ่อน้องที่ไสเกาะพ่อน้องที่ไสเกาะ
นะฮะ ก็
น้องปอยฝ้าย
ไอ้ปล่อยฝ่ายอยู่
<laughs>
งานเลี้ยงบ้านผู้การบุญจันทร์ครับ
ครับ
การเลยเก่าครับ
ผู้การเพิ่นนั่นมักเครื่องเสียงเนาะ
มักเครื่องเสียงมักร้องเพลงครับ
ครับเอาให้อ้ายฝากร้านเจ้าของได้บ่เนี่ย
ผมกับร้านค้าแม่บ้านครับร้านคุณอ้อยตั้งอยู่หน้าตลาดสดบ้านน้ำแคมครับนะครับร้านขายของชำนะครับ ก็มื้อนี้ก็ทางไอปอยฝ้ายได้มาแนะนำสินค้านะครับเป็นน้ำปลาร้าปอยฝ้ายเนาะทางร้านก็สิรับไว้เนาะครับรับสินค้าไว้นะครับเพื่อจำหน่ายนะครับ
ครับ รับไว้ รับสินค้าไว้ เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้พี่น้องเขาจับจ่ายได้แบบว่าให้ทั่วถึง
ครับครับ ครับ
พี่น้องเพิ่นอยากชิมรสชาติว่าเอาไปใส่แกงอ่อมมึงกันนะเอาไปใส่ตำบักหุ่งมึงกันนะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะนี่หนึ่งทางเลือกครับ
หนึ่งทางเลือกครับแม่นครับ
ก็ลองเบิ่งครับ
พาน้องมาหา
ครับ
ไอ้ชายเพิ่นนะครับขอบคุณหลายๆคร
ครับครับขอบคุณคัรับ
บ
จริงใจหน่อยพอทำไมหน้ากาก
ครับท่านผู้ชมครับผมกับมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงกิจกรรมของเฮานะครับวันที่2มื้อนี้เป็นฤกษ์ดียามดีนะครับมื้อนี้ก็โอ้โหร้านใหญ่คือกันครับผมชื่อว่าร้านสตังซูเปอร์สโตร์ครับสมชื่ออีหลีครับบาดเนี่ยครับมาฮอดหม่องฮอดบอนแล้วมาในเจ้าของร้านพี่น้องเอ้ย คืองามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคนงามเมืองเลยทาลีมางามกระดอกกระเดือดคนเมืองเลยงามเนาะ
เว้านำเนี่ยเพิ่นงามอีหลี
โอ้เจ้ โอ้ยตากล้องกดใส่ เจ้าของร้านแอน สวัสดีครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ ร้านสตังค์นะคะ
โอ้ร้านสตัง
ค่ะ
ที่ตั้งครับที่ตั้ง
ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าลี่ค่ะ อยู่ติดกับศรีสวัสดิ์หรือร้านมดแดงนะคะร้านสตังค์ซูเปอร์สโตร์ค่ะ
ครับเราจำหน่ายสินค้า
ประเภทสินค้าจะเป็นพวกอุปโภคบริโภคทั่วไปอะค่ะ
ครับผมเป็นทั้งส่งทั้งปลีกเนาะ
ใช่ค่ะทั้งส่วนทั้งปลีกค่ะ
ทั้งส่งทั้งปลีกวันนี้
ขายทั้งปีกทั้งขา
แม่น
โอ้คนละปีก
คนละปีก
นะครับแน่เห็นไหมนะครับพี่น้องครับถ้าอยากซิมน้ำปลาร้าปอยฝ้าย มาลัยพรแซ่บปินโตนะครับซื้อน้ำปลาร้าแซ่บปินโตของไอ้ปอยฝ้าย มาลัยพรมาแวะร้านน้องจุ่มก็ได้เนาะ แม่ค้าใจดีครับร้านก็สะอาดสะอ้านโอ้ย ปลาร้าก็นัวนัวพี่น้องฝากไว้น้ำแน่นะครับ